สภาพจิตใจแน็กชาลีล่าสุดหลังเก๋ไก๋โพสต์แปลกๆขอให้พี่โชคดี จากกรณีที่เก๋ไก๋นั้นได้ซ่อนคลิปที่ถ่ายคู่กับแน็กชาลีออกจาก TikTok ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างพากันงงหนักว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมทั้งยังพากันเดาไปต่างๆนานาว่าทางด้านผู้ใหญ่อาจจะอยากให้เก๋ไก๋นั้นโฟกัสเรื่องงาน เพราะตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกช่องสามแล้ว และอีกอย่างคือ หรือเก๋ไก๋จะงอน เวลางอนก็อาจจะมีการลบหรือว่าซ่อนคลิปบ้าง เป็นการเตือน และยิ่งเป็นการตอกย้ำดราม่ามากขึ้นเมื่อเก๋ไก๋นั้นได้ออกมาโพสต์ว่า พี่แนทเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถทัศนคติดี ไปงานไหนๆก็มีสติในการตอบคำถามมากๆ ขอให้พี่โชคดี อย่างที่อวยพรให้เก๋ไก๋ แล้วขอให้พี่มีความสุขมากๆค่ะ และล่าสุดทางด้านแนทนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน อินสตาแกรม เคลียร์ประเด็นที่เกิดขึ้นเอาไว้ว่า ถึงมิตรรักแฟนเพลงทุกคน ผมหล่อร้อนเงิน ผมสบายดีนะครับ และผมแคร์ทุกคนมากๆ ทุกคนน่ารัก ทุกคนอย่าไปพิมพ์อะไรพาดพิงถึงใครกันเลยนะครับ ผมขอนะ พอดีผมเห็นหลายๆคนพิมพ์เป็นห่วงผมในหลายๆที่ แต่ถ้ารักผมจริง อย่าไปพิมพ์อะไรถึงใครเลยนะครับ ผมก็แคร์และห่วงพวกคุณมากๆ พวกคุณพิมพ์ได้แค่ แน็กหล่อมาก แน็กหำใหญ่มาก ก็พอนะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็น อีอี ผมเป็นห่วงทุกๆคนนะ รักครับ เดี๋ยวผมว่างผมจะมาจัดมินิคอนเสิร์ตรวมคน ไม่ตกกะปิกัน อย่าลืม แน็กหล่อมาก แน็กหำใหญ่มาก ยังไงก็รอฟังจากปากทั้งคู่น่าจะดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ